บัดนี้แล้วคุณพ่อ เพิ่นมาฟังฟังถอนฟังบทก่อนลูกบ้านป่าเอาเสียงฝากลมมาพอเป็นยานอทายกลุ่มให้ซุ่มเจ้าเอากะสันเฮย ตัวของผมนี่มาจากแต่กำอาณาเขตกาฬสินธุ์มาจากตีนภูพานบ่แม่นลานเมืองผาแมว นอคุณพ่อแฟนก็เห็นดีแล้วให้หมอยุ่นมาลองส่งจึงได้ว่าตกลงให้ผมมาโอลองฉลองทานกล่อมแฟน และขอขอบคุณบรรดาทุกนอทั่วแฟนที่เห็นชอบเช่าคณะที่เห็นดีทางเสียงให้หมู่หลานมาวันชัย นอคุณแม่มือนี้มาเสนอให้ศรัทธาไทยพี่น้องเก่าภาคอีสานเมืองลาวล้วนแต่เป็นพี่น้องอันสุมเสื้อเก่าสมัย ฝากแน่เด้อฝากไปถึงน้องง่ายคณะญาติอันมวลมิตรญาติกาควรคิดให้จื้อจำน้ำปาย บ้านบ่ไก่บ่ไก่คนหน้ามนลูกน้ำกำบ้านอยู่นนเทียงคำเป็นหมอลำอยู่คายอย่าลืมไป บ่เปลี่ยนแปลงอย่าลืมไป บ่เปลี่ยนแปลงหรือแพงพัน โอ้ยละนา ละนา